วันนี้ข้าต้องตามหาให้ได้ ว่าเป็นใครหน้าไหน แอบอ้างชื่อข้า
ใครอ่ะ
ไม่รู้จัก
เดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
เดินยังไงฮะไม่ดูตามม้าตาเรือเลยเดินยังไงให้มาชนคนวิ่งได้เนี่ยฮะ
ใช่ พูดไป
เดี๋ยว
พูดไปนะ
หยุด สีฟ้า
อะไรจ๊ะ
เดินไปบอกตะป้อแล้วกูออกแล้ว
ตาป้า ไปไปไปแต่งตัวถึงไหนเนี่ย ตาป้า
เออ
หายไปไหนลงน้ำไปซะแล้วนะ เออเออ
พี่ฟ้าแกไปดูสินะ
เล่นไปก่อนเดี๋ยวไป
แล้วไป
เกือบตกน้ำไปแล้วมั้ง
ดูที่มันไปไปถึงไหนกัน
ไปแต่งหน้าอยู่ข้างถนนไม่รู้สิล้อมันกินแล้วมั้ง โอ้ยแต่ป้อ นี่คุณ คิดว่าขับรถ
อ๋อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แต่งตัวถึงไหนกันนะโอ้โหย โอ้ย
แหม มึงไม่ต้องทำเป็นอารักขากูเลย
พี่ผมขอโทษจริงๆลูกพี่
ไปไหนมาเนี่ย
ไปพอดีว่าผมสั่งแก๊ปฟู้ดมาเอา เอาชุดหมีมา
โอ้
ไหนมาเราคือมหาโจรตาลิบัน
ไม่ต้องทำมาเป็นอารักขาเลยต้องเป็นน้ำตายไปแล้วเนี่ยกว่าจะมาเนี่ย
ลูกพี่ผมบอกให้กระซิบกระซิบแม่มาโถลูกพี่
กระซิบไงฝนตก
มีหน้าเราที่ไปกันนานแล้วก็จะมาจากอาหรับนี่เอง
โอ้ อารับไอ้ยิบ ขาดได้ไอ้ดูใบกู
บัดนี้ วัดดีอายวัดดีเอ้ยจังไหน
เดี๋ยว อียิปต์อะไรพูดแบบนี้อ่ะ
พ่ออียิปต์แม่คนอีสาน
อ๋อ
ได้กันที่แรกไม่ไม่ไม่ใช่คนอียิปต์หรอกนะพอดีเขาลืมของเอาไว้แม่ผมเสื้อนอนหยิบของเขาไปกลายเป็นอียิปต์ครับผม
นี่
อันนี้ฟาโรห์เทพเจ้า
ถอยไปกูมีเรื่องแล้ว
อาอีกแล้ว บัง
นี่คุณ
บัง
ใครคะ
ว่าไง
บัง
มาขอทีหนึ่งเร็วๆพี่นุ
ขอที
ให้ใคร
ไปรับรางวัล
ไปสิ
อ๋อ
พี่นุ
ไม่ผมไม่รู้ว่าให้ผม
พี่ครับเวลาจะให้
ครับ
แต่
ใครเอ่ยชื่อให้ถูกนามสกุลให้ถูกด้วยนะครับเดี๋ยวไม่ถึงเขานะครับ
เขา เขาเอ่ยผมแล้วเขายืนบอกป้าป้า
ป้อครับป้อ
เขาว่าไง
เรียกนุหน่อยว่างั้น โอ้ขอบคุณเด้อพี่จาก ฉันจะเอาครับตาลีบันครับ แล้วก็ฉันอันนี้หน้าสาวขอบคุณเด้อเงินนี่จะเอาไปซื้อเมล็ดแตงปลูก ได้มีพันของโคราชได้เลยวันนี้ฉันมาขายโปรโมชั่น
บัง เข็มขัดหลุด
โอ้โห ทีหลังมึงไม่ต้องใส่มาเลยเดือดร้อนคนอื่นเขาเนี่ย
มึงวางโคตรพ่อโคตรแม่หนังกระติกมึงก่อนดิโอ้โอ้ติดติดบังติดโอ้ยโอ้ยสวยดังปึ๊ดเลยบัง โอ้ยกำลังมีอารมณ์เลยบังอืม
นี่
อยากละหมาดก็ไม่รู้เกิน
ครับลูกพี่
สองคนมาช้าไม่รู้อะไร
เป็นอะไรอีกแล้ว
กูมีเรื่องแล้วนี่ไง
มีเรื่องอะไรอุ้ยแต่มึงเขียวหางใหม่เลย
อะไร
นู่นน่ะเขียว
จ้องอะไรอ่ะ
อะไรครับ
จ้องอะไร
ลูกพี่สั่งคำเดียวไปยักหน้าเท่านั้น
เนี่ย
หงายท้องมาหลายคนแล้ว
นี่
นี่คุณ หน้าตาก็ดีนะ แต่สำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุล
ตายจริง
หน้าตาสะสมไอ้ป้อยิงใครเนี่ย
เฮ้ย
บัง
เฮ้ย
บังยาบังยาบังบังยาบังบังบังยาโอ้
ไอ้ป้อ
โห เอาไปสิบคะแนนเข้าตากรรมการพอดีเลย
ทำไมกูยิงผิดมึง
ไอ้เบนเขามีแต่หันไปข้างนอกกูหันมาหาตัวเอง
พูดมาได้ยังไง ว่าเดินยังไงมาให้ชนคนวิ่ง
เออ
คุณเนี่ยเดินมายังไง เดินสะบัดหน้าสะบัดหลังไม่ดูทางมันก็ชนแบบนี้ไง
ใช่ทีหลังจะเดินเขาออกรถใหม่นั่งรถเขาทั่ว
ไอ้ป้า
พี่ลูกพี่ผมขอโทษลูกพี่
มึงเป็นลูกน้องมึงมาบูลลี่พระเอกได้ยังไง กูสงสารเขาแหละมึงเห็นก็ไม่ไม่หามเขาเรา
ห้ามหาอะไรกูก็เข็นแม่งออกมาวันเดียวรถสตาร์ทไม่ติด
ทำไมฮะ ก็ฉันรีบแล้วยังไง
รีบมากไหมล่ะ
มาแล้วจะทำไม
รีบเป็นตูดรีบแล้ว บอกไปด้วย
รู้ดีเคยเห็นเหรอ
ก็ดู ไม่อัพกับหนูทุกวัน
ไหนๆเราก็ได้มาเจอกัน อยากจะรู้ ว่าคุณเนี่ย ชื่ออะไรวะ
โอ๊ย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 
นี่ จะถามชื่อผู้หญิงเนี่ยพูดเพราะๆเป็นไหมครับ
ให้พูดยังไง
คุณครับคุณคนสวย คุณคนสวยปานดังฟ้า
โอ้โห
คุณชื่ออะไรคะผมอยากรู้
โอ้ โอ้
เข้าใจยัง
ย
ฉันพูดไม่ได้หรอกฉันพูดได้มันชื่ออะไรวะ
เฮ้ย สวัสดีครับ
ไม่บอกเว้ย
โอ้
โอ้ยอยู่กับรามคำแหงนี่หว่า
ลูกพี่ไม่เคยกลัวใครไม่ใช่เลยทำไมผวา
เอายิ้ม ลูกพี่สู้สู้ลูกพี่
จะบอกไม่บอก ได้จะยอมพูดดี
นี่
นี่
ยิ้มซะก่อนดูยิ้มทั่วก่อนนี่นี่ไปจ้า
ยิ้มหาอะไรนะเขาไม่ได้ยิ้มปากเขาห้อย
เฮ้ย
แล้ว ไอ้บังนู่นไอ้บัง
นี่คุณ
ไอ้เปลี่ยนไอ้มึงนี่
หน้าตาสะสวย
ขอบใจ
อยากจะรู้ ตัวเองชื่ออะไร
อุ้ยตัวเองตัวเอง
เออตัวเอง
ไม่บอก ปานน่ะ
เฮ้ย
โอ้
ไม่บอก ชื่อ คนอะไรชื่อ ชื่อร้อยแปดชื่อไม่อยากมาชื่อ ชื่อว่าอะไรนะปลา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 เน่าเหรอ
ไอ้ปากเสีย
โอ้ย
ปลาหนังอีบ้านั่น
ฉันชื่อปาหนันเป็นลูกสาวคนสวยของคุณหญิงแม่หนักพิงนองนองใช่
อ๋อเป็นลูกคนมีสตุ้งสตังค์
ตาหนัง
ใช่
ก็เลยมีอีโก้แบบนี้ไง
รวย
นี่ จะแนะนำให้รู้จัก
นี่
รับรองนะถ้าเธอรู้จักชื่อฉันเธอจะหนาวไปทั้งตัว
ใจจริงใจจริงใจจริง
เฮ้ย
ครับลูกพี่ถึงเวลาผมต้องเข้ามัสยิดแล้วครับ
ไอ้เวท มึงฟังชื่อลูกพี่ก่อน
กู กูจะให้มึงเนี่ย
ครับลูกพี่
คอยเป็น background กูหน่อยกูจะประกาศชื่อกูแล้ว
ได้
ได้แล้วผมเป็นแอคโคให้
เออ
ลูกพี่ประกาศดังๆ
กูนี่ชื่อว่า
ว้าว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 
ฟังแล้วต้องหนาว
หนาวหนาวหนาว
บ้านก็อยู่ห้องแช่
แช่แช่แช่ อะไรของมึงไอ้วีน
ไอ้ป้อ ไม่ต้องทำแอคโคแล้วกูพูดเอง
เออได้ครับลูกพี่
ฉันเนี่ยคือ ขุนโจรกฤษณะ รู้จักว่า
คุณโจร
กลัว
พี่
กลัวแล้วลูกพี่
โจร ฉันกลัว ฉันเกิดมาฉันไม่เคยเห็นโจรเลยอะ ฉันกลัว หยุดนะ นี่คือการบ้าน
อ้าว
แบบนี้หรือเปล่า
อุ้ยหลอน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 
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
กูว่า
ไม่ใช่นมนุ่นกินปลาลาดพริกไปเนี่ย
แหมไอ้พวกโจรห้าร้อย
เฮ้ย
เห็นจะน่ากลัวเลย
ลูกพี่
ไม่กลัวเลยเหรอ
ลูกพี่เถียงไปเลยเรามีไม่ถึงเรามีสี่ร้อยห้าสิบ
มึงโปรโมทหรือซ้ำเติมเนี่ย
เขาฉายา
ไม่กลัวเว้ย
ไม่กลัว นี่หน้าตาสาสวยดีนี่ มันยืนใกล้เลย
อย่ามายุ่งนะ
ถามอะไรอย่าง
อย่ามาโดนตัว
จะถามอะไร
ไม่ชอบ
มีผัวหรือยัง
โอ้โห กินปลาปากใหญ่เลยเขา
เห็นสาวๆสวยๆแบบเนี้ยก็เลือกด้วย
เอ๊ะเลือกยังไงเลือกยังไงก็เป็นหนู
โอ้ ไอ้นั่น
ลูกพี่ผมขอโทษ
ลูกพี่
ผมพูดผิดเป็นบางคำ
มึงไอ้มัสยิด
เดี๋ยวกูจับยัดมัสยิดเลยเนี่ย
แล้วผมผมขอละหมาดคำพูดผมก่อน
อาชาติเอาปาตานียาลานาราธิวาสเวท
นี่
สู้เขาลูกพี่
ถึงฉันเป็นโจรจะมาดูถูกฉันไม่ได้
สู้เขา
ทำไม
โจรคุ้ม
โจรมันไม่มีไอ้นั่นหรือไง
ของแท้
อะไรอ่ะมีอะไรอ่ะพูดดีๆนะ
ไม่ดียังไง
อย่าหยาบคายนะ
หัวใจนี่ไง หัวใจนี่ไง
หัวใจ ตายกูดูแต่หัวไอ้นั่น
มึงนึกว่าหัวอะไร
จะมีหรือไม่มีเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับฉันถอยไปเสียเวลา
ฉันไม่ถอย
เอาแล้ว
ในเมื่อเรามาเจอแล้วเห็นดีกันหน่อย
เอาแล้วลูกพี่กูโหดแล้วลูกพี่สู้สู้
ค่ะ
ลูกพี่สู้สู้
พี่ มีเหล้าไหมใจผมจะได้ถึง
ไม่ต้อง ทำไปเย้ายันไปเลย
มีเรื่อง พี่
ไม่ต้องทำไป เย้ยยัน ไปเลยป้านั้น คนหญิง
สู้
สงสารเขาลูกพี่
ถึง พี่เป็นโจรก็จริง
สงสารเขาลูกพี่
ไม่ทำในสิ่ง หยาบน้อง แม่สวยเซ็ง เอ็กบึม
โอ้โห
แม่สวยสะบึม ทุกแบบ
ทุเรศ
อย่ามายวนยั่ว ยี่ตัวแสบ
ลูกพี่ใจเย็น
สวยเรียบสวยแบบโลดโผน
ของแท้
คุณโจรอย่างพี่ ไม่ราคา ผิดโล ละยัง อ่อนโยน ถ้าเรามีผัวโจรดูไม่ได้
ลูกพี่สู้สู้ลูกพี่อยู่แล้ว
เอาแล้วลูกพี่ไม่ต้องห่วงใจผมถึงแน่
โอ้โห
ไปไป
โอ้โห ไอ้ป้อไอ้ป้อ โอ้ย แม่งไปที่ไหนชิบหายที่นั่น
นี่พี่มันหลายปีแล้วแกก็เปลี่ยนใหม่
มึงไม่ใช่นะไม่ใช่
แม่งไอ้ไอ้คณะชุดที่รักแม่งตกหน้ากูตกเวทีอ่ะ
ไอ้ป้อแล้วเวทีตะโกนมาเลยลูกน้องเป็นคนมองพอจะซ้อมบอกอย่าซ้อมอย่าซ้อม
น้องนนท์รับงานนี่เท่าไหร่น้อง
ไม่รู้
หนูรับเท่าไหร่ทำไมไอ้ ไอ้แนทมันมองกูเหมือนกู มันเหมือนมันจะถูกเขาหักเลย
ไอ้เวรเขากำลังจะลอกกันเลยพี่สู้ต่อเลย ยอม
ไอ้พวกคนจร คนเจง
ทำไม
ได้ฟังแล้วเซ็งลำไส้
ลูกพี่เอาไหม
เฮ้ย กูตกใจเลย
ก็เสือ
พี่
ไม่เลื่อมใส
ลูกพี่อย่าไปทางนั้น
ถูกถูก ตาซ้ายไม่สน
ทำไม
หัวใจแข็งปึก ตึงเปีย
แค่ไหนเชียว
ชาติไหน ไม่เจียหัวโจร
ลองดูสิ
เอาแล้วลูกพี่
บอกให้ลอง
ลูกพี่ ลูกพี่
โอ๊ย
เอ้ย ลูกพี่
พี่
อย่ามาตบฉันนะ
ตบ ตบปากสะบัดเลย
ทำไม
ฉันบอกว่าอย่าตบ
ตบทำไมจะตบไม่ได้ฮะ
โอ้ยลูกพี่ โอ้ย
เอาเอา โอ้โหไม่ทันแล้วพี่เอ้ย
แม่ขโมยเขามาขายได้ หอน
เป็นอะไร
ไอ้ฉวยโอกาส
เป็นไงขนลุกขนลุกขนลุก
ไปไหน
เอาเลยลูกพี่
โอ้ยโอ้โหลูกพี่
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เสียง
อีกนัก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 ลูกพี่
เร็ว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 
รักนะ รักนะเด็กโง่
หอมซะขนตากูติดเลย
นายไปหอมอะไรกระเบ้าตากูขนาด
เฮ้ยจมูกหอมแต่ปากไม่คาบ
หอมหัว อะไรเนี่ย
ก็เขาให้พี่ถ่ายรุ่น
ไอ้เวร
เพราะว่าเขาจะโพสทุกวัน
โอ้ยพี่ อีกแล้วลูกพี่อีกแล้วลูกพี่ลูกพี่เอาเลยลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่เอาเลยลูกพี่ไป เอาเลยเฮ้ยขาขา
ขอโทษขอโทษหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยว จะทำอะไร
จะหอม
โอ้ เจ๊ เจ๊เอา แม่กับแม่ อีบัง
ทำอะไรเนี่ย
พี่เราไม่ถึงพี่
หอมฉันทำไมเนี่ย
เดี๋ยวนี้เนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยสิทธิเขาเท่าเทียมกัน นี่ให้หอมหลายงานและเสียเปรียบนะเนี่ย
จ้า ก็ดีเลยเว้ย
เออ ถ้าถ้าตบแล้วโดนหอมงั้นตบเลยแล้วกัน
เอาโห เอาดิเอาดิ
หัวหน้าก็ต้องรุ่นแม่แกมีอารมณ์ร่วม
ร่วมการแสดง
ทำไมเขาต้องจูบกันแม่คุณนะ
เว้ย
เหมือนอยากกลับไปหาผัวไง
ไอ้เวรแม่ มันก็จะเล่นการใช่เรา
ไอ้โลก
เฮ้ย เฮ้ยลูกพี่ ลูกพี่
ไม่
ลูกพี่โอ้ย
ทุ่งเล่ โอ้ย
ลูกพี่ ลูกพี่ไหวไหม
ตกลงใช่ไหมเนี่ย
ไม่อยู่เนี่ยเป็นอย่างนี้
การไร่รำคู่พระคู่นางเชิบ
โอ้โห
เชิบเชิบชาฮิ
โอ้ย
ฮิ
โอ้ย
เดี๋ยวลำให้ลำให้
จ้า
เขารำหรือท่ามันเดินเลยพวก